มีนักเรียนวัยรุ่น3คน ยังไม่กลับบ้าน พวกเขาจะพากันเล่าเรื่องผีกัน ทีละคน ว่าแต่ละคนนั้น เจอผีอะไรกันมาบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครจะเป็นคนเล่าก่อนวะ ไหน ใครจะเป็นคนเล่าเรื่องผีก่อน เอา เริ่มจากมึงก่อนเลยไอ้แว่น มึงเจอผียังไงวะ
เอ้า อะไรวะ ทำไมต้องเป็นกูเล่าก่อนวะ เออ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเล่าก่อนเรื่องของกูอะขอบอกไว้ก่อนเลย ว่าเรื่องของกูนั้น มันน่ากลัวมากๆ มันน่ากลัวกว่าเรื่องของพวกมึงสิ ถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันเลย เรื่องของกูนั้นนะ ตอนนั้นน่ะมันเป็นตอนที่กูกำลังนอน ตอนค่ำ กูอะ กำลังจะหลับตา พวกมึงรู้ไหมว่ากูได้ยินเสียงอะไร กูได้ยินเสียง เหมือนมีอะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้ากูนั้นนะกูยอมรับเลย ว่ากูง่วงมากๆ กูก็เลย ลุกขึ้นไป กูรีบลุกขึ้นเลย เพื่อที่จะไปดูที่มา ว่า อะไรที่มันอยู่ในตู้เสื้อผ้ากู กูก็ลุกขึ้นทั้งที่กูนั้นยังง่วงอยู่ กูก็เดินไป ที่ตู้เสื้อผ้าของกู แล้วกูก็เปิด ดูในตู้เสื้อผ้า มึงรู้ไหม ว่ากูเห็นอะไร กูเห็น ผี มันไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะ มันมากันหลายตัวเลยอ่ะอยู่ในตู้เสื้อผ้ากู เป็นไง เรื่องของกูน่ากลัวไหม
ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย เรื่องของกูอ่ะน่ากลัวกว่าตั้งเยอะ มาฟังกูเล่าต่อเลยก็แล้วกันนะ ก็คือตอนนั้นน่ะ กูกำลังจะเดินกลับบ้าน กูดันปวดขี้ ตอนนั้นก็ เป็นเวลาใกล้จะค่ำแล้วอ่ะกูก็เลย หาที่ขี้ พอกูได้ปลดทุกข์นะ ผมเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยอ่ะมันโล่งมาก แต่ว่ากูยังขี้ไม่สุดหรอกมันมีผู้หญิงคนหนึ่งเว้ยอยู่ๆก็มานั่งข้างๆกูอ่ะ ทำเอากูนี่ขี้ไม่ออกเลย แล้วผู้หญิงคนนั้นก็มาจ้องหน้ากูด้วยวะ กูนี่ตกใจเลย เป็นผีดีๆนี่เอง กูนี่ ตาค้าง ตัวแข็ง แถมขี้กูก็ขี้ไม่ออกอีก เพราะมีคนมาจ้องหน้ากู จบแล้ว เป็นไง เรื่องของกูอะน่ากลัวไหม
ฮ่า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 เจอผีจนขี้ไม่ออกเลยเหรอวะ แม่งทำอ่ะ
มึงก็อยากไปบอกใครล่ะ กูอายเขา
ต่อไปก็เป็นตาของกูเล่าแล้วสินะ เรื่องของกูนะน่ากลัวกว่าของพวกมึง ของพวกมึงนี่มันยังเฉยๆอ่ะไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลย ของกูนี่น่ากลัวโคตรโคตรเรื่องของกูนั้นมันเกี่ยวกับเรื่องผีกระหัง
โอ้ยผีกระหังผีกระหังเฮ้ยมึงหันไปดูดินั่นผีกระหัง
อะไรของมึงเนี่ยขัดจังหวะกูดีจริงๆกูกำลังจะเล่าเนี่ย เฮ้ยผีกระหังของจริงไม่ใช่สิวะแกรอให้มันหลอกนี่ไง
อะไรของพวกมันวะ ข้าแค่ผ่านมาเฉยๆ ข้ากำลังจะกลับบ้านของข้า และพวกนั้นเป็นอะไรกัน เป็นอะไรของพวกมันวะ กระหังงง
ก็จบไปแล้วนะคะ กับเรื่อง เล่าเรื่องผีในห้องเรียน VS ผีกระหัง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมมาฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย